คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวย เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรนำเสด็จพ่อเสด็จแม่มาแนะนำ คำพูดคำจาและการกระทำในคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าไม่สะดวกรับชมก็เปิดคลิปแล้วไปอาบน้ำกินข้าวได้นะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน ชุดสลิปเปอร์คลัตช์นะครับ วันนี้ผมจะมารื้อตรงสลิปเปอร์คลัตช์ของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อน มันจะมีน็อตอยู่ข้างล่างเป็นเบอร์สิบสองนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวผมคลายก่อน มันจะแข็งหน่อยนะครับ
เรียบร้อยครับ น็อตขาด
นี่นะครับพอเราคลายแล้วก็ระวังนะครับ รถยังร้อนอยู่เลย เราก็รอจนน้ำมันเครื่องหมดถังนะครับ นี่นะครับหลังหลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับผมเราก็จะมาเปิด ไอเขาเรียกว่าครอบ ครอบเครื่องเนาะ ฝั่งขวา ก็ไล่น็อตไปทีละตัวทีละตัว ปึ๊บ นี่นะครับผมเตรียมสปริงคลัตช์ไว้ละ ผมคิดว่าสปริงคลัตช์น่าจะล้างนะคลัตช์ไม่น่าจะหมด ไม่ชัวร์นะครับถ้าคลัตช์หมดจริงๆก็คงต้อง <laughs> เราประกอบกลับเหมือนเดิมอ่ะเพราะตอนนี้เรายังไม่มีงบซื้อแผ่นคลัตช์เนาะ น่าจะหาเทียบดู ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมขอ ขันน็อตออกให้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู ภายในของชุดสลิปเปอร์คลัตช์ของเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผม มันก็จะคล้ายๆกันนะครับทั้งตัว ห้าร้อย ห้าร้อย อาร์ ห้าร้อย เอ็กซ์ ห้าร้อย เอฟ นี่เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับถ้าเป็นตัวตัวใหม่เนาะตัว สองพันสิบเก้า ที่เป็นสลิปเปอร์คลัตช์แล้วก็พวกหกห้าศูนย์ก็จะคล้ายๆกันแต่ตัวอื่นผมไม่ชัวร์นะครับ อันนี้ครับอันนี้พอเราขันน็อตเสร็จทั้งหมดประมาณ แปดเก้า ตัวเนาะแล้วมันจะมีซิลิโคนยางเดิมอยู่ที่จริงต้องใช้เป็นค้อนยางนะครับเราต้องค่อยๆเคาะออก เพราะมันจะแน่นมาก อ่ะตอนนี้หลุดแล้วนะครับ ปึ๊บ ไม่ออกว่าฟิล์ม เออ
เออ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นชุดสลิปเปอร์คลัตช์ของเจ้า Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยว วางก่อน เดี๋ยวผมจะมาลองดูไอ้ตรงสปริงนะว่าค่า K มันหายหรือเปล่า แล้วเราจะมารื้อตรง ชุดคลัตช์ดูว่า เป็นยังไงบ้าง เบอร์สิบนะครับ
ไม่ที่จริงอะต้องต้องเอาต้องเรียนนะไม่ใช่หรอก เออเห็นเขาว่าถ้าเกิดอยากให้เครื่องลื่นเอาน้ำตาลทรายใส่นะ ใช่ครับเวลาเครื่องลื่นแล้วเอาน้ำตาลทรายใส่เพื่อความหนืดของเครื่องยนต์ เราต้องค่อยๆคลายนะครับ เออแล้วโซ่ลงลิ้นอยู่ตรงไหนพี่โซ่ลงลิ้นโซ่ลงลิ้นอยู่นี่โซ่ลงลิ้นไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ สปริงมันล้าหรือเปล่าเนี่ยพี่ก๊อฟค้างมันแห้งเปล่าวะ ทำไมต้องเป็นไอ้ครอบจานครอบคลัตช์มันต้องเป็นสีนี่ใช่ไหม แต่ทำไมไม่ลื่นวะหรือมันหมดวะ มันหมดที่สวยเนี่ยที่ซื้อเลย ก็ลองเอาของหกห้าศูนย์มาใส่ก่อนนี่ได้ปะล่ะ เอาหกห้าศูนย์มาใส่ได้ไหม เอาเลย
นี่นะครับหลุดหมดแล้ว
เป็นไรอะพี่ พี่ทำคอนเทนต์อะไรวะเนี่ยพี่เปิด YouTube เหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ไม่ชวนกูคุยอีก
คอนเทนต์อะไรเนี่ยเอาคลัตช์แผ่นคลัตช์เวฟร้อยมาใส่จะขี่ได้ไง
แล้วนี่ผมจะมาเทียบ กับไอตัว อันนี้สปริงเบิกศูนย์นะครับ
ของอะไรนะ
ไอ้เชี่ย ไอ้กิ้งไปนู่นอันนึงแล้วใครก็ได้เก็บให้หน่อยดิ
เนี่ยครับ ของเทียมเกรด เอ
เทียมบ้าเลย เห็นปะ
เดี๋ยว
สปริงเราก็ไม่ได้ลานะครับมัน เนี่ย เห็นปะ ถ้าอย่างนี้ก็หายไปเป็นมิลเลยนะครับมันต้องเทียบยังไงวะ
พี่ต้องบีบ
บีบบ้าเห็นปะ สปริงมันไม่เท่ากันอะ บินกันไปข้อนึง
ในอันเก่าของพี่อะนี่เหรออันนี้ใช่ไหม อันนี้ของของพี่เขาใช่ไหม
ไหนวะกี้ปิวไปไหนอันนึงวะ อุ้ยอันนี้หายเยอะเลยไหน มันจะบีบมันทำไม
เปลี่ยนตัวเดียวเหรอ
สามตัว อ่ะ อันนี้เราก็จะมาถอดแผ่นคาร์ดออกนะถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นไอ้ฟิล์มถ่ายคลิปไปเถอะกูใส่ไม่เป็นนะเนี่ย
มันยากอะไรแค่ใส่แผ่นคลัตช์
ลูกปืนแตกเปล่าวะ
แต่ก็มีเสียงเลย
ไม่แตก ขี้ร้องชิบหายเลยสัตว์ เนี่ยแผ่นคลัตช์ก็ไม่ไหม้นะ เห็นปะ
แล้วแม่จะเป็นยังไง
ฮะไหม้มันก็ดำ อันนี้มันก็เกือบไหม้แล้วมั้งแต่มันถามว่ามันเหลืออยู่มันก็เหลืออยู่นะ
เปิดร้านแล้ว ทำปะ
หรือว่ามันเรียงผิดหรือเปล่าวะ
ทำทำอะไรยนต์ นี่เอากระดาษรองไว้ดิ
เนี่ย มันเหลือเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่ช่างอ่ะมันต้องมีกระดาษปู
พี่ไม่ใช้แม็กนาโนแล้ว
แม็กมโนอะ
เนี่ยขาเหลือเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยถ้าเกิดใช้แม็กนาโนเนอะไม่ลื่นหรอก
เรียงกัน เหี้ยแผ่นทำไมแผ่นเหล็กมันดำอย่างนี้วะ
มาจากญี่ปุ่น
โอ้โห อันนี้ไหม้มั้ง
อืม
กูว่าข้างในนี่ไหม้แล้วเนี่ยเอ้ยไม่ไหม้ไม่ไหม้ กูว่าเรียงผิดแน่เลยเนี่ย
กลับด้านหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยทำไมข้างในไหม้วะ เนี่ยไหม้ไม่ไหม้
ไม่ดำๆไม่ไม่
อันเนี้ยไหม้ ยังไม่ไหม้เท่าไหร่
อืม
เจ๊งได้ไหมพี่ก๊อก
ได้อยู่
เอาไอ้เหี้ยแล้วทางไหนเป็นทางไหนเมื่อกี้น่ะ แบนเงี้ย มันมีนูนกับแบนแล้วมึงเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กรอบไงวะเนี่ย หรือว่าตอนใส่มาเขาใส่ให้กูผิดวะ
น่ามีบุ๋มบุ๋มอยู่ข้างนอก
คลัตช์ยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
รูรูอยู่ข้างนอก
มันก็รู้ทั้งสองฝั่งกันนะพี่
เนี่ยดูดูฝั่งนู้นเลย
ไม่จับเลยดิ หรือว่าที่จริงมันต้องเป็นฝั่งนี้ผมว่าเขาเลี้ยงให้ผมผิดแน่เลยเนี่ย
ยังผิด เข้าเกียร์ไม่ได้อะ
แปลงด้วยอย่างเงี้ยเลย
สับเกียร์หนึ่งปุ๊บถอยหลังนะ อืด
นี่เขาเปลี่ยนยางเดือนละเส้นเลยป่ะเนี่ย
เกียร์
โอเค
น้ำแผ่นคลัตช์เป็นอย่างนี้เหรอมันเล็กลงเรื่อยๆเหรอ
แล้วก็จะมี
นี่
ใช่
อันนี้นี่
มีกี่แผ่นนะ
<laughs> เยอะมาก
ครับใส่
เฮ้ยใครจะสู้ฟอร์จูเนอร์แดงได้วะ
เอ้ยทำไมมันโค้ดอย่างนี้ปะ
ใช่ผมมีตรงกระตุ้นด้วย
อ่ะโอเค นี่นะครับผมเราก็ได้ทำการรื้อแผ่นคลัตช์มาทั้งหมดแล้วนะครับหลักการเรียงกลับนะครับก็ แผ่นเล็กสุด จะอยู่ทั้งนอกยังอยู่ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ แต่แค่นั้นหลักการก็ ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนด้านคมอ่ะ เราจะหันออกข้างนอกมันจะมีแบบสองเหลี่ยมมีด้านคมแล้วก็ ด้าน ที่ลบคมนะครับเราจะหันด้านคมอ่อนออกด้านนอกนะครับแล้วก็เรียงแผ่นแต่ที่ผมถอดมาก็ด้านคมจะอยู่ข้างนอกแล้ว ส่วนไอ เขาเรียกว่าแผ่นเล็กจะอยู่ทั้งด้านนอกสุดและในสุดนะครับสองแผ่นแต่ก่อนที่เราจะใส่ เราต้องทำการแช่ แผ่นคลัตช์ก่อนเอาน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรใส่เราก็จะแช่ข้างในเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวผมก็จะแช่แป๊บหนึ่ง แล้วอันนี้อ่ะผมก็จะให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ จะเป็นตัว ไอเขาเรียกว่าอะไรชามคลัตช์ของผมนะนี่ผมถอดเรื่องมาผมเปลี่ยนสปริงทั้งหมด สามตัวนะครับอันนี้ ส่วนอันไหนวะ ของใหม่ไปไหนอะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับเบิกศูนย์มา ไอค่ามันก็จะหายไปเยอะเลยอะทั้งสองอันอะ ของใหม่และของเก่า ไอ้นี้จะหายไปประมาณมิลนึงหรือสองมิลเลยไม่แน่ใจนะผมไม่รู้ว่าค่าเคสปริงหายมันจะเกี่ยวกับการที่รถผมคลัตช์ลื่นหรือเปล่านะคลัตช์ก็ไม่ไหม้นะครับ อันนี้จะเป็นสภาพ เดี๋ยวผมก็จะประกอบไอตัว ไอเขาเรียกว่าแผ่นคลัตช์ลงไปข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี่เราก็จะเรียง แผ่นคลัตช์ลงไปเนาะเดี๋ยววะ ต้องใส่แผ่นเหล็กก่อนหรือแผ่นคลัตช์ก่อน ต้องใส่แผ่นเล็กสุดก่อน เราจะเรียงจากแผ่น เล็กสุดนะครับ เข้าข้างใน โอ้ย ใส่ยากนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวทำดีๆอ่ะ แล้วก็จะตามด้วย เอาเรื่องกันแล้วเนี่ย หาจาน มันมีจานไหนบ้างวะ แล้วก็ จานเล็ก มันจะมีสองด้านนะครับด้านคม ด้านคมอยู่ไหนอ่ะด้านคมอยู่นี่เราก็จะเอาด้านคมออกข้างนอก ปุ๊บ เอาละครับผมตอนนี้เราก็ ทำชุดคลัตช์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อพอดีผมกำลัง งงกับการใส่แผ่นคลัตช์กลับนะครับผมวิธีการใส่แผ่นคลัตช์กลับของเจ้า Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็ คือเอาง่ายๆนะครับ มีแผ่นเล็กอยู่ทั้งหมดสามแผ่นนะครับผม จะใส่ข้างในสุดหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นใหญ่ ด้านคมก็จะหันออกข้างนอกครับ ส่วนด้านมนที่ลบเหลี่ยมเรียบร้อยก็จะหันเข้าข้างในนะครับ แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆ จนจบอยู่ที่ เขาเรียกว่าแผ่น จนจบอยู่ที่แผ่นเหล็กที่เล็กนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแผ่นเล็กอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ซึ่งผมติดตรงที่ว่า ผมประกอบคืนแล้วไอ้ คลัตช์มันไม่จับเนาะ สรุปแผ่นคลัตช์ผม ผ้าคลัตช์อะยังเหลือนะครับ ยังเหลือพอสมควร เหตุเกิดจาก คิดว่าร้านหน้าตอนที่รถมีปัญหา แล้วเกี่ยวกับชุดคลัตช์ร้านหน้าจะใส่แผ่นคลัตช์กลับกันหนึ่งแผ่น มันเลยให้ลื่น แต่ตอนนี้ก็ผมไปเทสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ภูมิใจมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนสปริงของสลิปเปอร์คลัตช์ไปสามตัวนะครับ เนื่องจากค่า K มันหายไปเนาะ ประมาณมิล มิลสองมิลนี่แหละ ไม่น่าจะเกินสองมิลแหละ แต่ก็มิลสองมิลมันก็ผมคิดว่ามีผลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่เรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆสงสัยในการเปลี่ยนเขาเรียกว่า เพื่อนๆสงสัยในการเปลี่ยนสลิปเปอร์คลัตช์หรืออยากจะรื้อเองผมแนะนำนะ ถ้าไม่ชำนาญอย่ารื้อดีกว่า เพราะมันเหนื่อยดีนะ ผมมีคนช่วยหนึ่งคนซึ่งเป็นน้อง อันนี้ผมก็ไม่ได้จบช่างยนต์เลยนะครับ ผมจบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ แนะนำถ้า ถ้าไม่อยากเสียอะไรจริงๆก็อย่ารื้อเลย แต่ถ้าอยากลองก็ ทำเองได้ครับ สนับสนุน ไม่ทำก็ไม่เป็นสักที นี่ โอเค ถ้าข้องใจหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ อาจจะอธิบายรวบๆหน่อย เพราะพอดีเหนื่อยมากกว่าจะทำเสร็จ งั้นผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ดังลูกศรที่เราเห็นนะครับ มีสีแดงและสีเขียวนะครับผม หลังจากที่เราใส่ผ้าคลัตช์แผ่นเล็กเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต่อด้วยแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กจะมีทั้งหมดสองด้านนะครับ มีด้านที่ลบมุมและด้านที่ไม่ลบมุมนะครับ ด้านที่ลบมุมเราจะหันเข้าข้างในตัวเครื่องนะครับ ส่วนด้านที่มีคมนะครับ เราจะหันออกข้างนอกแล้วเรียงไปเรื่อยๆ จนจบที่แผ่นคลัตช์แผ่นเล็กนะครับ แล้วจะเหลือแผ่นเหล็กอยู่หนึ่งแผ่น ที่ผมตายตอนจบนะครับ แผ่นเหล็กแผ่นเนี้ยจะขนาดเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เราจะมาใส่ข้างนอกสุด และเราจะเหลือแผ่นคลัตช์เล็กอีกหนึ่งแผ่น ซึ่งมาประกบแผ่นเหล็กตัวนี้ อย่างในรูปนะครับ สีแดงคือแผ่นชุดคลัตช์ที่เราใส่ไปทั้งหมดนะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็นแผ่นคลัตช์แผ่นเล็กแผ่นสุดท้ายนะครับ เราจะใส่ทะแยงกันเพื่อไม่ให้ตรงรูกับไอ้รูลูกศรสีแดงนะครับ เพื่อให้มันล็อกนะครับ ถ้าเราใส่ตรงรูกับลูกศรสีแดงเราจะไม่สามารถเข้าเกียร์ได้นะครับผม ผมจะมาแจ้งตรงนี้ เพราะมันจะไม่สนิท เพราะผมลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ